สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกม Roblox นะคะ ก็จะมาเล่นกันเลยนะคะ มา เป็น PPAP โอ้โห PPAP แขนหัก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวหมดเลยเนี่ย แต่ไม่ค่อยถนัดนะคะเล่นในโทรศัพท์ โอ้ปวดหัวว่ะ นี่คือเล่นโทรศัพท์ครั้งแรกนะคะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เล่นอีกค่ะ I have a pen. I have an apple. อ่ะ ตายอีกแล้ว แย่ เล่นครั้งแรกอ่ะไม่เคยเล่นโทรศัพท์เลย จะผ่านแล้ว มันค่อยๆไปค่อยๆไป เออ แอปเปิลแอปเปิลสับปะรด เมื่อกี้เกือบตก มาซูมมาหน่อย จะได้ไม่ถนัด ซูมเกิน โอเค ไม่เหมือนด่านแรกเลยอะ เริ่มชำนาญแล้ว โอ้ อย่าแซงข้านะข้าต้องระดับหนึ่ง โอ้ยโอ้ยกระโดดเฉยเลย เกือบตก ชิบ ไป ไปไปไป เกือบตก ตก พี่ช้างตก ได้แล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ด้านเยอะมากอะจะเล่นได้ไหมเนี่ย อุ้ยรองเท้า กระเด็น มาเป็นหมดเลยนะคุณ พอเหอะเรือ อุ้ย ไม่ นึง ก็ทำได้มา โอเค พอซูมนะคะก็ได้เลย เอ้ยไม่ใช่ซูมสิ ทำให้มันกว้างอ่ะ เฮ้ยอย่าลืมขอบๆได้ไหมเนี่ย คิดจะขี้โกงอีกแล้ว เอ้ย มา โอ้ยตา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 ย นั่นในคอมถนัดกว่าแต่คอมไม่รู้ถ่ายยังไง ก็ไม่ถ่ายในโทรศัพท์เลยค่ะ นี่คือเล่นในโทรศัพท์ครั้งแรกนะเกม ลองแบบทำให้กว้างๆซิเหมือนเดิม มันอาจจะทำได้ อ้าว ยิ่งทำไม่ได้เลย ถอยไปหน่อย ขอไปหน่อย ขาโดนอ่ะ โอ้ย คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพราะว่ามาเล่นยากมาก ก็เลยอยากขอลามากกว่า บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บคลิปนี้จะสั้นนะคะ บาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บาย